สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 98 นะครับ ในวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวข่าวสารใหม่ล่าสุด และข่าวดีของหนุ่มหล่อมาดแมน หนุ่มนันอนันต์ไมค์ทองคำนะครับ และจะมี FC แฟนคลับหลายท่านที่ติดตามผลงานของหนุ่มคนนี้อยู่ในหลายช่องทางบนสื่อออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตหรือผลงานเพลงในอีกหลาย ๆ ผลงานที่ผ่านมา และวันนี้ก็มีข่าวดีมาแจ้ง FC แฟนคลับอีกครั้ง จากโพสต์ล่าสุดของหนุ่มนันอนันต์ ได้แจ้ง FC แฟนคลับทุกท่าน หลังจากที่เก็บซุ่มมานานกับ single เพลงใหม่ ที่จะปล่อยในวันอาทิตย์นี้ จากโพสต์วันอาทิตย์นี้จะไปปล้นแล้วนะ เตรียมใจไว้ยังสำหรับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดที่เพิ่งถ่าย MV ไปเมื่อ 4 วันที่แล้วนะครับ เตรียมปล้นใจกันทั่วโลกในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ในเพลงโจรปล้นใจจากหนุ่มนันอนันต์ไมค์ทองคำ FC แฟนคลับของหนุ่มนันอนันต์รับชมได้ที่ช่อง YouTube ของหนุ่มนันอนันต์ได้เลยนะครับ และมาแจ้งข่าวดีอีกสำหรับคิวงานของหนุ่มนันอนันต์ในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2567 นี้นะครับ ในงานคอนเสิร์ต Music Festival ณ แยกส้มหล่น ห้วยโปร่ง จังหวัดระยองนะครับ และภายในงานนะครับ จะมีมหกรรมอาหารและเครื่องเล่นมหาสนุก เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2567 นี้นะครับ FC แฟนคลับของศิลปินท่านใดอยู่ ตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ